ทึ่ง
อะไรกันนี่นะครับ
เขามีเอฟเฟกต์
เออเดี๋ยวเขาช่วยเดี๋ยวเขาใส่ให้เดี๋ยวเขาใส่ให้เดี๋ยวเขาใส่
มีเอฟเฟกต์
ใส่เลย
ให้โอเค
แต่เดี๋ยวก่อนเซียนเมื่อกี้บอกเลยนะผีหมาวัดหมาขี้เลื้อนนานเทียนหมด ใช่ย่อย หมดเหมือนกัน
ไม่เล่าหนึ่ง
แม่ของฉันอะอยู่ปิ่มๆแล้วของเราอะรอบ
ไม่จริงไม่จริงหรอก
ครึ่งเล่ม ครึ่งเล่มเลยไอ้
น้องไม่เชื่อ มีของจริงบ้างไหมเนี่ย
ครับ
เจอผมซะก่อน
อ้าว
ของผมเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ตกทอดกันมา ในกลุ่มเพื่อน
โอ้โห จริงวะ
จริง
ตกทอดตอนน้ำมันร้อนๆเลยป่ะ
อร่อยเลยกรอบ
เออโห
<laughs> ไม่ใช่
โอเคโอเคได้
เอายังไงเอาจริงๆเลยนะ
เป็นเรื่อง เป็นเพื่อนของเพื่อนเล่ากันมานะของจริงนะโอเคได้
เป็นเพื่อนของเพื่อน เป็นชาวต่างประเทศเขาทำงานอยู่บนโต๊ะนับว่าเป็นเหมือนโต๊ะทำงานธรรมดา
อ่า ครับ
อยู่ดีๆลิ้นชักกึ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 ก
หมาวัดตายใจแน่นอนเห็นมัน
ไอ้นี่ก็อย่าไปขัดเขาสิเขากำลังเครียดหนัง
เห็นมันกึกกึกเหมือนกันอ่ะ
ไม่ เดี๋ยวเผื่อคุณผู้ชมที่ดูรายการแฟนคลับเขาจะหวังหนังน่ากลัวอยู่
เอางี้
ก็มันกึกกึกเหมือนกัน
ถ้างั้นไม่กึกกึกก็ได้
เออ
แก๊ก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 
แจ็คอ๋อ
เออ
โอเค
พอมันกึกปุ๊บมันหมาวัดขึ้นมาเลยเข้าใจว่า
เหมือนกันไหมไม่เหมือนแล้วนะ
ไม่เหมือน โอเค
โอเค
กึกปุ๊บหมาวัดตลอดเลยอ่ะ
นี่ ไอคนเนี้ยสงสัย
ครับ
เกิดอะไรขึ้น
อ่า
สักพักทำงานแก๊กแก๊กแก๊ก
เฮ้ย
แก๊กอีก
เฮ้ย
ที่ลิ้นชักกันนะ
ที่ลิ้นชัก
ไอแผ่นดินไหวหรือเครื่องทำความร้อนหรืออะไรว่าเขาต่างคนต่างประเทศ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แก๊กแก๊กแก๊กเออ
เออ
สักพักลิ้นชักก็ค่อยๆดันตัวมา
อุ้ย
เฮ้ย
ดันตัวมา
ดันคือดันตัวมาเองเลยเหรอ
ดันตัวมาเองคนนี้
น้องยังต้องไปเปิดนะ
โอ
ค่อยๆกระเถิบหนี้ เกิดอะไรขึ้น
โห อุ้ยเป็นฉันฉันก็วิ่งแล้วฉันไม่อยู่หรอก
คือไอ้แก๊กแก๊กเรายังคิดว่าไอ้หนูเหรอดันตัวออกมา
เออ เออดันตัวออกมาได้ฉันไม่อยู่แล้ว
ดันออกมาได้ถึงระดับหนึ่ง มีมือค่อยๆโผล่ขึ้นมา
ตายแล้วเป็นฉันฉันจะนั่งอยู่นะ
มือผู้หญิงผู้ชาย ดูจากนิ้วแล้วมันเป็นผู้
ไม่มีนิ้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
กลมๆไม่มีนิ้วเลย
เฮ้ย
ด้วนเลย
ด้วนมาเลย
เฮ้ย
อุ้ย
ขึ้นมา
โดนตัดนิ้วแน่เลย
ตายแล้วเพื่อนแกก็ยังนั่งอยู่นะ
ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกแล้ว
นายเซียนช็อกไงเออ
อ๋อช็อกโอเคโอเคโอ้โห
ช็อกทำอะไรไม่ถูกแล้วค่อยๆมีหัวตามขึ้นมา
ครับ โอ้
ไม่มีผม
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วมันก็ตะโกนขึ้นมาว่า
ว่า
ว่า
โนบิตะทำการบ้านยัง
โอ้โห
ผีโดเรมอนค่ะ
โอ้ ผีโดเรมอนว่ะเฮ้ยโอ้โหแต่ละคนนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
ฉันแบบ
ไม่เซียนผีโดเรมอนเราเคยได้ยินบ่อยแล้ว
เออ
ไอ้ที่ผีลิ้นชักโดเรมอนเนี่ย
เออ
เอาจริงๆดีกว่าที่คุณเพิ่งเจอมาเลยเนี่ยเขาเพิ่งเจอมาเลยเซียนเขาบอกเขาเพิ่งเจอมาเลยกับตัว
เออ
เป็นเรื่องเจอกับตัว
อ่ะยังไง
อันนี้นี่ไม่ตอนแรกไม่เชื่อ
อ่า
แต่ คือมันน่ากลัวมาก
ครับ
ยังไงยังไง
คือต้องเข้าใจครับว่าเวลาผมทำงานเนี่ย
อ่า
ผมจะพอทำงานเสร็จปุ๊บผมก็จะนั่งทำอะไรของผมที่สตูไปเรื่อย
อ่า
อ่า
ๆแล้วค่อยกลับบ้าน
อ่า
อ่าตอนนั้นกี่โมง5 ทุ่มกว่า
5 ทุ่มกว่า
โอเคโอเค
แต่ว่า เรื่องเนี้ยคือแบบ ไม่เชื่อตอนแรกไม่เชื่อ
เออ
จนกระทั่ง ไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจต่อดีกว่าครับ
ฮะ
เอ้า
เอาดื้อๆเลย
ดึง
ดึงด้วย เฮเด เอาละครับมาแล้วกับวันที่ 4 ครับ Magic World II ครับในวันที่ 30 สิงหาคมครับ โอ้โห กับนี่เลยฮะเซิร์ฟเวอร์ PK ครับใหม่ครับกับ Gold Canyon นะครับ โอ้โห อันนี้ยังมาแบบตูมตามมากมายเลยครับ สนุกสนานรวมไปถึง วันที่ 5 ของเราครับ คือวันศุกร์ที่ 31 สิงหาคมนี้ครับ กับเกม M Fighter เย่นะครับ ตัวละครคลาส2ตัวใหม่นะครับ เทียนกับอายาลานะครับ โอ้โห แบบเป็นอะไรที่น่าสนใจและก็น่าเล่นมาก ๆ เลยครับ รวมถึงนี่เลยใครๆที่อยากเล่น stage ใหม่ครับ โหมดใหม่ครับกับไอไฟยังไงอ่ะไปลองติดตามดูได้ครับ และก็แน่นอนครับติดตามกับการแข่งขันครับครั้งยิ่งใหญ่ครับ Thailand Championship ครั้งที่ 4 ฮะไปดูได้ในรายการวันศุกร์นี้ครับ เฮเด
ตอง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 
อะไร
ติงตองไง
อ้าวก็ ถึงมันใช้บ่อยแล้วไง
เออ ถึงก่อน
ตอง
ถึงมันใช้บ่อยแล้วก็พยายามเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
เออ
ไม่ใช่ปอยเล่าแบบปอยไม่ยอมเล่า
เออ
จะฟังต่อไหม
เรื่องฟังต่อ
5 ทุ่มฝ่าๆแล้ว
5 ทุ่มกว่าๆไง
โอเคต่อต่อต่อว่ามา
เออ
ปรากฏระหว่างทางกลับบ้าน
5 ทุ่มกว่าๆ
เออ
อืม
ผมเจอประสบการณ์โดนสิง
เฮ้ย อันนี้คือโดนสิงเลยเหรอที่เขาคุยกันที่แบบว่าโดนแล้วชะงักอย่างเงี้ยเหรอ
โดนโอ้โดน
เซียนเข้าใจแล้วตอนนี้ก็ยังโดนสิงอยู่ใช่ไหม
ทำไม
ไอ้ผีสาวอ่ะ
เดี๋ยวมันหมด
ออกไปออกไป
เดี๋ยวมันหมดอีกดอก
ผีสาวอ่ะ
เดี๋ยวมันหมดอีกเลย
ยังสิงอยู่เอาไป
โอเคเอาต่อ
เปิด Facebook บนมือถือ
อ่า
ทำไมกอโพสต์ว่ากอเป็นเกย์วะ
เดี๋ยว
โอ้โห
ไอ้ก็ถูกแล้วนี่ก็ถูกแล้ว
โดนสิง โอ้โอ้พระเจ้า
เดี๋ยวก่อน
สะเทือนเลยคือแบบหยุดนิ่งเลย
คุณต้อง พูดประโยคเต็มไม่ใช่ว่าเป็นเกย์คุณต้องพูดประโยคเต็มอันนั้นมันน่าสนใจมาก
ว่า
อยากเกิดเป็น หญิงไม่อยากเกิดเป็นหญิง ในร่างชายแต่อยากเกิดเป็นหญิงในร่างหญิงมากกว่า
เอารางวัลแฟนพันธุ์แท้ไปเลย
ประโยคนั้น คุณต้องพูดประโยคนั้น
แล้วไงแล้วไงเอออ่ะ
คืออยากรู้มาก ไม่รู้เปลี่ยน password เรียบร้อยแล้ว
เอาเปลี่ยน password แล้ว
ไม่เปลี่ยน password ธรรมดากด log off จะออกจากทุกเครื่องด้วย
สิงจริง
เออ
ใครมันสิงกอวะ
แล้วสิงจริงเพราะออกมาบอกแล้วว่าปิด
ว่า
logout ทุกเครื่องหมดแล้ว
แล้ว
ยังมีข้อความนี้ขึ้นมาแสดงว่าสิงแกแล้วแกพิมพ์เองใช่ สิงแกอยู่ผีสับออกไป
ไม่มันหาตรงนี้ด้วยมันหาตรงนี้ด้วยระหว่างที่พิมพ์อยู่ระหว่างที่พิมพ์อยู่ ไอ้ผีตัวนั้นตอบกลับมาด้วยหยุดเลยไอ้ตัวปลอม เนี่ยของจริงแล้วเนี่ยผี
ไม่ใช่ผี
ทุกทีมันจะโพสต์แล้วมัน log out แต่นี่มันสิงยาวเลย
อ๋อพี่เดี๋ยวก่อนตอนนี้ไม่ใช่ผีจริง
เอาไม่ใช่ผีจริง
มันมีเรื่องจริงมั้งไหมเนี่ยเซียน
โอ้ยไอคนสิงเนี่ยเร็วมาก อยากฟังเรื่อง
เทียนหมดไป5 เล่มยังไม่มีเรื่องจริงเลย
อยากฟังเรื่องจริงใช่ไหม
ฟังเรื่องจริง
อ่า
ถ้าเกิดก่อนจะฟัง สิ่งที่น่าสนใจ ชึ่งชึ่ง
เฮเด
เอาละครับแล้วก็แน่นอนครับกับวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นเทปบันทึกนะครับการแข่งขันงาน GGECL นะครับ 2012 Power by ASUS นะครับซึ่งจะเป็นสรุปนะครับการแข่งขันประมวลสรุปการแข่งขันของ SF และก็ FIFA Online 2 ครับซึ่งยังมีภาพประมวลกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง BOD แล้วก็ทั้งGM Battle ด้วยนะครับถ้ายังไงก็ไปติดตามได้ในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นี้นะครับ
เฮเด
ปอยไปต่อไป
กำลังดูอยู่ว่ากำลังโดนสิงอยู่หรือเปล่า น่าจะไม่โดน
ล็อกเอาหรือยังล็อกเอาหรือยัง
ไอ้ logout คงหมดทุกเครื่อง
เปลี่ยน
โอ้
แล้ว
password หรือยัง
เปลี่ยนไปแล้ว
อ๋อ
เออ
ตายแล้ว มางั้นคิวของผมก่อนผมลองดูคือบางทีอ่ะเราเล่าเรื่องน่ากลัวจริงๆเรื่องจริงเนี่ยมันก็อาจจะไม่น่ากลัวไงก็เลยกลัวว่าไม่รู้จะเล่าออกไปดีหรือ
อืม
ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันน่ากลัวเหรอ
เปล่า
ไอ้ผีแพ็กแมนผีหมาวัดผีเฟซบุ๊ก
อ๋อแต่ผี Facebook เนี่ยน่ากลัวจริง
มีตอบกลับมาด้วยนะไอ้ตรงแคสตรงนั้นตอบกลับมา
มันโกรธตรงที่แบบว่า
แล้ว
ยังตอบ
ตัวปลอมอีก
กลับมาอีกโอเคต่อครับต่อครับต่อ
เอา
แล้วหาว่าเป็นตัวปลอมอีก
อันนี้ของจริงเลยอันนี้เรื่องจริงครับไม่อันนี้เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับก็เป็นตอนเกิดขึ้นตอนที่ผมอยู่มหาลัยปี
ไม่มีแพ็กแมนแล้วนะ นะจ๊ะ
อ่า
แรกๆโอเคครับผม
โหนานแล้วดิ
นะ <laughs> ขอบคุณมากครับก็เป็นช่วงมหาลัยใช่ไหมครับก็เป็นช่วงที่พวกผมก็ทำกิจกรรมแล้วก็รับน้องด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับ
อย่าไปขัดอย่าไปขัด ครับ
ก็คือช่วงนั้นเนี่ยผมก็จะรับน้องแล้วผมก็จะมีเพื่อนเยอะ
อ่ะ
ซึ่งเพื่อนก็จะมีแบ่งกันเป็นกลุ่มๆไป นะครับผมเสร็จแล้ว
เดี๋ยวข้อแรกเดี๋ยวก็โล่งอีก
อาจจะเสร็จแล้วอันนี้ก็จะมีกลุ่มผมแล้วก็กลุ่มเพื่อนๆอีกประมาณสัก 2-3 กลุ่มเนี่ยที่ชอบ
อ่า
และก็จะมี อุปนิสัยเหมือนกันคล้ายๆกันคือเราไม่ได้ไปสถานที่ท่องเที่ยวแ
ตึงตึง
ไม่ธรรมดา
ต่เราจะไปสถานที่รกร้างแทน <laughs> ไปสถานที่ที่มีตำนาน
ที่อโคจร
ไม่แล้วเป็นอย่างนี้แบบบางทีเมาแล้วแบบคึกคะนอง
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นพูดอย่างนั้นก็ได้คือขนองแหละ
เออคึกคะนอง
คือน้องๆทางบ้านไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะฮะ
ก็วัยรุ่นครับวัยรุ่น เอาเป็นว่าเป็นช่วงวัยรุ่นนะครับมันก็มีบ้างนะครับเสร็จแล้วอันนี้พวกผมกับเพื่อนเนี่ยก็ตัดสินใจว่าไปเรามีที่ที่หนึ่ง
ครับ
อืม
นะครับก็จะมีโครงการหมู่บ้านอยู่โครงการหนึ่งซึ่ง
ประมาณช่วงปี 40
โอ้โหนี่ก็ไกลไปเอาละเพื่อนผมเนี่ยบอกว่าเฮ้ยที่เนี่ย มีเขาเล่ากันว่ามีคนงานเนี่ยก่อสร้างเขาเสียชีวิต
อ่า
เราก็บอกว่าเฮ้ย แล้วเขาบอกมีคนบอกด้วยนะว่าเห็น
เป็นตำนานที่เราจะเจอทุกหมู่บ้าน
อะไรประมาณอย่างนั้นมีเพื่อนไปด้วยกันทั้งหมด4 คนก็มีผมมีผู้หญิงเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มีเพื่อนผู้ชาย2คนก็เรียนอยู่ด้วยกันนี่แหละก็ไปกันเสร็จแล้วอันนี้
อ่า
ตอนไปเนี่ย เราอ่ะไม่ทันเห็นว่ามีเพื่อนกลุ่มเดียวกันที่เรารู้จักกันเนี่ยมีอีกคันหนึ่งอ่ะไปแล้วแต่เรา
อืม
คือไปด้วยกันโดยไม่ได้นัดหมาย
อ่ะแต่ช่วงนั้นมีมือถือมีอะไรนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้เชิงว่าติดต่อสื่อสารกันตลอดแค่บอกแค่ว่าเดี๋ยวเราจะไปที่นี่เราก็
อืม
อืม
บอกเพื่อนกลุ่มนี้ไว้แต่เพื่อนกลุ่มนี้บอกว่าจะตามไปแต่กลายเป็นว่าเพื่อนอ่ะไปก่อนแล้ว
อ่า เขาไปก่อน
อืม
เราอ่ะขับตามไปก็พอไปถึงปั๊บเนี่ยก็คือเห็นรถเพื่อนจอดอยู่แล้วผมก็ตามไปผมก็ไปจอดข้างๆมันจะเป็นคือด้วยความที่พอมันเกิดเรื่องใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้หมู่บ้านเนี้ยไม่เสร็จ ก็หมู่บ้านนี้ก็จะมีบ้านลึกๆๆๆเข้าไปอย่างเงี้ยเป็นเส้นๆๆๆอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อืม
เหมือนกันเป็นหมู่บ้านร้าง
แล้วก็มีถนนเข้าไปอย่างเงี้ยก็หญ้าจะรกขึ้นมาแล้วก็จะเป็นตอกของบ้านที่ยังไม่สร้างไม่เสร็จ
อ่าฮะ
แล้วไอ้ส่วนที่เกิดเรื่องเนี่ยคือส่วนด้านในเฉียงๆไปทางด้านซ้ายจะเป็นบ่อเหมือนบ่อเก็บพักน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าไปเลยเดินไปจุดนั้นแล้วก้มหัวทำอะไรท้าทายเดี๋ยวเจอแน่นอนอะไรเงี้ย
อ๋อ เจอแน่นอน
อืม
ผมก็ อ่ะไอ้กลุ่มเนี้ยไปแล้วแล้วผมก็เห็นแสงไฟฉายเหมือนกับแสงแวบๆแวบๆแวบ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 บ้างเอออ๋อรู้แล้วอยู่ทางนู้น
อ่า
อ่า
อ่ะพวกเขาอยู่ทางนู้นกัน
อ่าเพื่อนอาจจะอยู่ตรงนู้นกัน
อ่ะงั้นพวกเราไปโอ้ยทางผมนี่ safe สุดไฟฉายกระบอกใหญ่สองกระบอกเลยคือกลัวมาก
อื
<laughs> แต่คึกคะนองเอ้ยไม่ได้เจออะไรมา
ม
ใส่ผ้าไปหรือเปล่า
อ่ะก็ด้วยความที่แบบไปกันเยอะก็โดนโวยวาย
ก็โอ้ยคึกคักเฮฮาเข้าไป
อ่า
ไอ้กลุ่มนี้ไปถึงโอ้โหกลุ่มนู้นนี่อยากจะแบบว่าทำการสำรวจเลยนะทำเป็น The Shock หรืออะไรช่วงนั้น The Shock ก็มีก็ฟัง The Shock โอ้โหมีการสำรวจชั้นบนชั้นล่างมี
อ่า
อ่า
การเดินอะไรกันสารพัดเนี่ยนะเราก็เดินตามหลังไปความรู้สึกที่ เดี๋ยวผมมาเล่าทีหลังแต่เอาความรู้สึกคือเพื่อนเพื่อนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเงียบเขาไม่ค่อยพูดอะไรเพราะเขากลัวแต่
อ่า
อ่า
เพื่อนไอ้สองคนผมเนี่ยโอ้โหพระเจ้า
คือเขานองอยู่คือเขานองอยู่
ถ้าผมเพื่อนผมสามคนที่บูดาเปสต์เลยอ่ะโอ้โหอยู่ในปาร์ตี้เลยก็โอ้เด่นเข้าไปแบบ
แต่ช่วงนั้นไม่ยังไม่เกิดนะ
คือ
ถูก
<laughs> ไม่เกิด
โอเค
เออ
ก็เข้าไปแบบด้วยความคึกคะนองไงครับเสร็จปั๊บเพื่อนกลุ่มเนี้ย ก็ขึ้นไปชั้นสองส่วนพวกผมอ่ะก็ไปที่บ่อน้ำ
อ่า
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 ที่เขาบอกว่าเขาจะเจอแน่
ไปกับผู้หญิง
เพื่อนเพื่อนกลุ่มนั้นน่ะจะไปกันประมาณ3-4 คนเหมือนกัน
ๆที่คันแรกที่มาก่อน
ที่คันแรกที่มาก่อน
อ่
อืม
แต่พวกผมอ่ะไป
า
สี่คน
คือจะพัดกันละคือตอนเนี้ยเพื่อนเพื่อนคนเนี้ยขึ้นชั้นสองมาแล้วก็กำลังจะกลับออกไปแต่ผมมาเดินไปที่นี่ก่อน
อ่า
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 ระหว่างที่เพื่อนขึ้นไปที่ชั้นสองเนี่ยก็มีไอ้คนหนึ่งอ่ะมันส่องไฟฉายลงมา
อ่า
อืม
แต่ไม่พูดคือส่องไฟฉายลงมาแล้วเหมือนกับส่องให้เห็นเออเออเอออะไรอย่างเงี้ยเราก็เออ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 แล้วเราก็ไม่อะไรก็คิดว่าเออเดี๋ยวให้ออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันเสร็จแล้วนี้ปุ๊บเราเข้าไปที่บ่อ
อ่าเพราะเขาไม่ให้ทักกัน
ไปถึงบ่อปุ๊บไอ้น้องผู้หญิงเพื่อนผู้หญิงไอ้คนเนี้ยไม่พูดอะไรเลยก็เงียบก็กลัวกลัวไอ้เพื่อนสองคนผมก็จะหาวิธีท้าทายอะไรของเขาไปเรื่อยเราก็ทำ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 
เงียบตลอด อ่า
สักพักหนึ่งไอ้ตัวผู้ชาย เฮ้ย ว่าไม่สนุกแล้วแหละทำไมอ่ะเห็นเป็นเงาเงาอ่ะคิดไปเองว่าเมาไอ้ที่ไอ้เพื่อนสอง
อ๋อ
อ่
เออ
คนเนี้ยนะเมา
ยังอยู่กึ่งกึ่ง
า เอ้ย
เมา
อยู่
กึมกึมมาเห็นแวบแวบไปผ่านตา
เออไอเนี้ย ใช่เห็นเงาเห็ นต้นหญ้าต้นอะไรเพราะต้นหญ้าก็ขึ้นสูงในระดับหนึ่งไงฮะก็
จินตนาการของเขา
ครับ
จินตนาการว่าเป็นแบบเออมีเด็กเดินวิ่งหรือเปล่าอะไรอย่างงี้บ้า
ไปเออ
บอกไม่จริงๆบอกว่าเฮ้ยกลับเถอะ
แอร์มันหนาวขึ้นหรือเปล่าตอนนี้
โหไอตัวใหญ่นี่เลยบอกเพื่อนผมบอกเออไม่เอามาขนาดนี้แล้วให้มาเดินเล่นไปขึ้นชั้นสองพวกเขาขึ้นชั้นสองกันแล้วก็ขึ้นด้วย
อืม
อืม
อ่ะระหว่างที่เราขึ้นชั้นสองใช่ไหมครับไอ้เพื่อนกลุ่มเนี้ยมันก็ทำการเดินไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
อ่าแต่มันน่าตลกตรงที่ตอนที่เพื่อนเดินเนี่ย มารู้ทีหลังว่าเพื่อนจ้ำ คือเรารู้สึกได้ว่าอัตราความเร็วมันห่างกันเกินไปคือ
คือมันไปเยอะขึ้นเยอะขึ้น
เราขึ้นปุ๊บแต่เพื่อนเราจะไปถึงรถแล้วมันเป็นไปไม่ได้เพราะระยะการเดินเนี่ยมันความเร็วมันจะ smooth ช้าๆคือถ้าเกิดใครที่ไปเดินดูแล้วจะ
มันต้องคงที่
มันไม่ใช่ทอดน่องไปถึงที่แล้ว
ต้องเห็น อ่ะพอเราขึ้นมาที่ชั้น 2 พอเราขึ้นชั้น2เท่านั้นครับโอ้อันนี้ขนลุกจริงพอขึ้นชั้น2ปั๊บเนี่ย
มันคือเหมือนคนจะวิ่งแล้วไง
ไอตัวอ้วนเนี่ยไอตัวใหญ่สุดเนี่ย
คือ
นี่ไง
ไม่ใช่ผมว่าผมใหญ่แล้วไอ้นั่นอ้วนกว่าผมอีก
โอ้ย
จริงเหรอ
ใหญ่กว่าอีก
ครับผมไอ้อ้วนกว่า โอ้โหเดี๋ยวตีเลย
นี่สิเรื่องน่า
ไม่
นี่แหละ
กลัวจริง
คืออันนั้นอ่ะบอกเลยบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วอยู่ดีไปกลายเป็นคนเงียบทั้งที่ไอตัวเพื่อนเนี่ย
คนนี้ตอนแรกคึกสุดเลย
ไอเนี้ย
ไอเนี่ยบอกไม่ไหวแล้ว
มาเป็นสิงห์เหนือเสือใต้
อืม
ไม่ไหวแล้วจริงเฮ้ย
เลย
เดี๋ยวค่อยพูดกัน
อืม
เดี๋ยวค่อยพูดกันดีกว่าไอ้ส่วนผู้หญิงเนี่ยร้องไห้ไปแล้วคือไอ้ผู้หญิงเนี่ยเงียบเงียบจนน้ำตาซึมแล้วเอามือปิดหน้าแบบเนี้ยคือแบบไม่กล้าอะไรทั้งนั้นแต่
ไม่กล้ามอง
ว่าใช้วิธีการเอามือปิดแล้วก็ใช้วิธีการดึงเสื้อผมคือเดินไปกับผมแล้วก็แง้มแง้มเอาแต่ปิดมือปิดหน้าร้องไห้ไปเรียบร้อยแล้วผมว่าโอเค
แล้วก็แง้มแง้มเอา
ไม่เป็นไรงั้นถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วงั้นเดี๋ยวเรากลับกันเลยแล้วกัน
อ่ะ
คือเพราะผมมันไม่ได้อะไรคือผมก็คือทุกคนโอเคทุกคนจะกลับก็กลับคือตอนนั้นผมก็
อ่ะ
happy อยู่กับเพื่อนก็อะไร
อืม
ก็ขึ้นรถไอ้กลุ่มเนี้ยมันก็ขับไปรอที่ร้านเรียบร้อย
อ่ะ
อืม
อืม
พอขึ้นรถเท่านั้นแหละพอผมขึ้นรถเท่านั้นแหละ เพื่อนบอกว่าไอ้ อย่าโกรธตูนะ
อืม
รีบขับรถเร็วๆเลยคือเร็วที่สุดที่มึงทำได้เลยไอ้อ้วนคือผมอ่ะเป็นคนขับรถไม่ค่อยเร็วผมขับรถปกติแต่เพื่อนบอกช่วยเหยียบให้กูหน่อย
อืม อืมอืมอืม เหยียบเลย
เหยียบไปที่ร้านเลย
เกียร์หมาเลย
โอเคได้ผมเปิดไฟเหยียบวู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 บของผมไปเลยแล้วก็ไปถึงที่ร้านฟาบ ไปถึงที่ร้านความตลกก็คือทุกคนยืนรอเลยคือทุกคนยืนรอคือพอหลังจากออกมาปุ๊บเนี่ยแบบถอยหลังปุ๊บแล้วก็วิ่งออกมาปั๊บเนี่ยโทรศัพท์มือถือทุกคนดังพร้อมกันหมดเลย